สาลิกาจับปากโลงเนี่ยไม่ใช่ของอาถรรพ์เบาๆนะครับวิชาเนี้ยใครก็ตามที่พกเนี่ย ห้ามบอกรักคนในบ้านเด็ดขาดยกเว้นมารดาของตัวเอง คืนนั้นจะมุดมุ้งหาเลย
วันนี้เรามาทำสาลิกาค่ะ สาลิกาที่เราทำวันนี้คือสาลิกาอะไรคะ
เป็นสาลิกาจับปากโลงครับ ก่อนอื่นเนี่ยที่เราจะทำครับเราก็เลือกวัตถุดิบที่เป็นอาถรรพ์อย่างเช่นไม้ทิ่มศพ หรือว่าถ้าไม่มีไม้จริงๆอาจจะเป็นผ้าห่อศพก็ได้อะไรเงี้ยเราสามารถประยุกต์ใช้ได้ทั้งคู่
อืม
โดยเมื่อเรา เจอแล้วหรือพบแล้วเนี่ย ก่อนอื่นเลยคือต้องขออนุญาตเจ้าของเดิมเขาก่อนเพื่อที่จะเอามาอย่างถูกต้องมันแล้วต้องทำการพลีของเหล่านี้
ก็เป็นการบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางเจ้าของสถานที่นั้นๆขออนุญาตเพื่อนำมาทำอะไรเหตุไหนแบบไหน
หลังจากที่เราพลีเสร็จใช่ไหมครับเราก็จะเอาไม้หรือวัตถุที่ได้เนี่ยมาแกะเป็นรูปเสมือนกับนกสาลิกาเพื่อเป็นตัวแทนหรือว่าเขาเรียกว่ารูปนามที่สามารถจับต้องได้
ในขณะแกะไปเนี่ยก็จะมีการบริกรรมคาถาเรียกให้เกิดรูปเกิดนามเกิดเป็นรูปเป็นนามขึ้นมาในลักษณะของตัวนกเมื่อเป็นนกเสร็จทีเนี้ยเราก็จะมาเรียกจิตวิญญาณให้มีชีวิต ทีนี้การ ทำให้มีชีวิตเนี่ยก็เอามาบริกรรมเสกเรียก โอมปุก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 พระสาลิกาจงอำนวยอวยพรชัยสิทธิให้เกิดเสียงเจี้ยวแจ้วเป็นเมตตามหานิยมคนทั้งหลายชื่นชมภิรมย์ยินดี ก็อาจจะมีการตั้งนิมิตตั้งนิมิตเนี่ยอาจจะบอกว่าให้นกบินมาให้มีเสียงนกเรียกร้องระงมเมื่อบริกรรมไปเรื่อยๆจนเกิดมีนกบินมาเกาะหรือจนมีเสียงนกเนี่ยร้องในละแวกนั้น อันนี้ก็เป็นนิมิตที่ทำให้คิดว่าอ๋อโอเคสำเร็จผลหรือได้ผลแล้ว
สาลิกาจริงๆแล้วค่ะมันเป็นศาสตร์ของประเทศอะไรคะ
ครูบาอาจารย์แต่ดั้งเดิมเนี่ยเราไม่สามารถรู้ที่มาได้ว่าต้นจริงๆของมันคือที่ไหนแต่เราได้พบว่ามันมีการถูกใช้ในสมัยต้นรัตนโกสินทร์ก็คือครูบาอาจารย์ในยุคเก่าเนี่ยได้มีการเอาวิชานี้มาใช้เพราะว่ามีนกอยู่ชนิดหนึ่งที่เวลาร้องเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ย
อืม
ใครก็ตามที่ได้ยินเสียงมันเนี่ยจะเหมือนเคลิบเคลิ้มหลงไหลกับเสียงของมันจนลืมเวลา
อืม
ไม่ไปทำงานไม่ไปทำนาไม่ไปอะไรอย่างเงี้ยครับคือฟังแต่เสียงของมันอยู่ตลอดเวลาครูบาอาจารย์เห็นก็เลย ทำวิชาขึ้นมาเป็นวิชาสาลิกา
สาลิกาที่เราเอาไปเสกที่ปากโลงตรงนั้นนะฮะ พอเราเสกเสร็จแล้วเนี่ยเอามาใส่กับสีผึ้งใช้ ทีเนี้ยพอมาใส่กับสีผึ้งเนี่ยก็จะทำให้เหมือนเวลาเราใช้เนี่ยก็จะมีคาถากำกับใช่ไหมแล้วก็มาทาปาก เวลาเราไปพูดเจรจาติดต่อการค้าหรือทำสิ่งใดหรือว่าเราจะไปจีบสาวหรือไปทำอะไรเงี้ยก็จะเป็นเมตตามหานิยมทำให้คนนั้นน่ะ รู้สึก ชื่นชมหลงงวยงงเราเหมือนดังเสียงนกสาลิกาที่มันร้องอยู่ในธรรมชาติที่เรารู้สึกว่าเอ้ยมันไพเราะจับจิตจับใจอะไรเงี้ยฮะ
สิ่งที่เข้าไปอยู่ในวัตถุอาถรรพ์ชิ้นนั้นมันคือดวงจิตหรือวิญญาณหรืออะไรคะ
จิตมนุษย์เป็นคลื่นครับเพราะฉะนั้นคลื่นเนี่ยเวลามันถูกประจุเข้าไปในวัตถุใดวัตถุหนึ่งเหมือนเราเอาเรามีเหล็กอยู่ชิ้นหนึ่งเราอยากให้เหล็กอันเนี้ยกลายเป็นแม่เหล็กเราก็เอาแม่เหล็กอีกก้อนนึงมาแปะไว้ข้างๆเหล็กธรรมดาเนี่ยมันจะสามารถเป็นแม่เหล็กได้แต่มันก็เป็นได้เพียงแค่ชั่วคราวพอเราเอาแม่เหล็กออกมันก็ยังอยู่ได้สักระยะหนึ่งถ้าไม่มีการเติมให้มันเนี่ยมันก็จะหายไปครับวัตถุมงคลทุกชนิดเนี่ยมันจะมีเคล็ดหรือวิธีใช้ของมันใช่ไหมครับแต่ว่าโดยทั่วไปแล้วเนี่ยผมแนะนำว่าเป็นการพกติดตัวเฉยๆก็ใช้ได้แล้วเพียงแค่เราอธิษฐานแล้วก็เชื่อมั่นในสิ่งที่เราอธิษฐานเท่านั้นเองสมมุติเราบอกว่าเราจะไปคุยงานวันนี้ขอให้งานนี้ที่เราไปติดต่อเนี่ยสำเร็จนะเราก็บอกกับวัตถุมงคลเราแต่การบอกกับวัตถุมงคลเราเนี่ยมันไม่ได้บอกแค่วัตถุมงคลครับมันบอกใจเราด้วยว่ายังไงเราต้องทำงานนี้ให้สำเร็จโดยมีวัตถุมงคลเนี่ยเป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวเราไว้
เหมือนแค่จริงๆแล้วพกไว้เพื่อเสริมใจเสริมพลังใจเท่านั้นเอง
ใช่จริงๆสาลิกา จับปากโลงเนี่ยไม่ใช่ของอาถรรพ์เบาๆนะครับวิชาเนี้ยใครก็ตามที่พกเนี่ย ห้ามบอกรักคนในบ้านเด็ดขาดยกเว้นมารดาของตัวเอง
เพราะว่า
คืนนั้นจะมุดมุ้งหาเลยครับในสมัยก่อนเขาว่าอย่างนั้น
สาลิกาจริงๆแล้วมันจะไม่เหมือนพวกโดนมนต์สะกดจากน้ำมันพรายหรืออะไรพวกนี้จะต่างกันโดยสิ้นเชิง
ใช่ครับแต่ ถ้าพูดไปแล้วเนี่ยฤทธิ์ของมันร้ายกว่านะครับเพราะว่าในขณะช่วงที่อยู่ในภวังค์นั้นนะเราจะไม่รู้ตัวเลย
ที่พูดที่ถามนี่คือมันอันตรายมากเลยนะถ้าสมมุติว่ามีคนที่คิดไม่ดีหรือคนที่เป็นมิจฉาชีพนำของพวกนี้ไปใช้เพื่อหลอกคน
ใช่ครับ
เราจะรู้ได้ยังไงคะว่าคนที่เราคุยอยู่หรือว่าเรากำลังโดนมิจฉาชีพใช้สาลิกามาหลอกเรา
สิ่งหนึ่งที่เราอาจจะสังเกตได้คือบางทีเนี่ย เราสามารถนั่งคุยกับคนคนนั้นได้อะโดยที่เราไม่รู้จักอะ อยู่กันเป็น10นาที20นาทีเป็นครึ่งชั่วโมงได้เลยโดยที่เราไม่รู้ตัวเหมือนเคลิ้มไปกับการพูดของเขาจนเลยเวลาพอมันรู้ตัวอีกทีอ้าวกระเป๋าไปแล้วอะไรเงี้ย เราก็จะรู้ว่าเนี่ยมันอันตรายกว่า น้ำมันพรายด้วยซ้ำไป